ที่นี่แหละเป็นบ้านของคิงคอง ใช่ คิงคองอ่ะชอบอยู่บนภูเขาแล้วก็ชอบอยู่ตรงทุ่งทุ่งหญ้าใบไม้ลำธารมีปลาด้วย โอ้โหคิงคองบ้านอยู่บนนู้นน่ะลูก ใช่มีไดโนเสาร์ด้วยเห็นไหมไดโนเสาร์กินพืชอยู่ตรงนู้น <laughs> ไบดูคิงคองจับตัวมาเร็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 วไปหนีหนี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ไบร์ทมาอยู่ที่อะไรอ่ะ
มาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันพ่อแบงค์อ่ะพาไบร์ทมาฉี่ที่ปั๊มน้ำมันแต่ว่าปั๊มเนี้ยมีตุ๊กตาในการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์มีเจ้าหญิงด้วยนะเจ้าหญิงคนแคระทั้งเจ็ดไบร์ทพาไปดูดีกว่าว่ามีอะไรมั่งไป มีอะไรมั่งอุ้ยนี่ไงนี่ไงตัวนี้ที่ไบร์ทกลัวใช่ไหมที่ไบร์ทไปเที่ยวเชียงใหม่อ่ะไบร์ทไปเที่ยวภูเขาอ่ะไบร์ทเจอเจ้าทีเล็กด้วยแต่ว่าน้องไบร์ทกลัว จำได้ไหมไบร์ทเจ้าทีเล็กเนี่ยขาหลังจะใหญ่มากส่วนขาหน้ามันจะเล็กนิดเดียว แต่ว่ากะโหลกจะใหญ่เพื่อให้เกิดความสมดุลเวลาเดินจะได้ไม่ล้ม เห็นไหมมีหางด้วย ไบร์ทไบร์ทไม่ชอบหรอกไบร์ทไม่ค่อยชอบไดโนเสาร์ใช่ไหมมันน่ากลัวไบร์ทชอบแบบนี้มันน่ารักอันนี้เหมียวน้อยเหมียวน้อยมีกระดิ่ง
หมา
หมาเหรอหมาหรือเหมียวหมานี่นะพ่อแบงค์ไม่รู้ ไปดูซิมีอะไรอีก
ยีราฟ
ยีราฟเหรอยีราฟไบร์ทชอบใช่ไหม อ๋อยีราฟขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> กอดไว้กอดไว้กอดยีราฟไว้ ไบร์ทไบร์ทขับมอเตอร์ไซค์คันนี้กลับบ้านเลยนะ ให้ยีราฟพากลับบ้านนะเดี๋ยวพ่อแบงค์ไปก่อนนะบ๊ายบาย ถึงบ้านยัง โอ้โหถึงบ้านของเราหุยบ้านของเรามีการ์ตูนอะไรมั่งเนี่ย อันเนี้ยพ่อแบงค์อ่ะพ่อแบงค์ว่าน่าจะเป็นป๊อปอายนะเป็นการ์ตูนสมัยคุณพ่อเด็กๆไม่ค่อยรู้หรอกเป็นการ์ตูนสมัยเก่าป๊อปอายโอ้การ์ตูนที่นี่เยอะมากอันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้
อันนี้เจ้าหญิงโคโยตี้หรือเปล่าที่ชอบเต้นน่ะดูสิดูการแต่งตัวสิ <laughs> ไป อันนี้อะไรเนี่ย
W E W E L
L
W E L C O
M E
M E
อ่านว่า welcome
Welcome
ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับนะ
โอ้ที่นี่มีเยอะมากอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไร
โอ้
โอ้ เฮ้ยพ่อแบงค์เจอคิงคองไปพ่อแบงค์เจอคิงคองอ่า เอ้ยคิงคองตัวใหญ่มาก โอ้ คิงคองตัวใหญ่มากไบ ดูดูมือคิงคองดิไบ มือคิงคองเหมือนมือพ่อเลย จับกันจับกันพ่อแบงค์พ่อแบงค์ขอดูตาคิงคองก่อน บายข้างในนู้นก็มีอีกเยอะเลยอ่ะ
ไหนอ่ะ
เมื่อเดี๋ยวพ่อแบงค์ลองไปดูสิ โห นี่ข้างในนี้มีอาณาจักรอาณาจักรภูเขาด้วยบายเร็ว ที่นี่แหละเป็นบ้านของคิงคอง ใช่ คิงคองอ่ะชอบอยู่บนภูเขาแล้วก็ชอบอยู่ตรงทุ่งทุ่งหญ้าใบไม้ลำธารมีปลาด้วย โอ้โหคิงคองบ้านอยู่บนนู้นน่ะลูก ใช่มี dinosaur ด้วยเห็นไหม dinosaur กินพืชอยู่ตรงนู้น โอ้ใบมุดป่าโอ้โหไปไปเดินไปเดินไปดู dinosaur กินพืชกันดีกว่า ระวังนะเผื่อเจอสัตว์ร้าย
มันเป็นของความของ
พ่อแบงค์เห็นทางเข้าถ้ำไปไปดูถ้ำกัน
นก
อ๋อถ่ายรูปกับนกก่อนเออนั่งถ่ายรูปกับนก
เอาอันนี้มา
เดี๋ยวถ่ายรูปกับนกเสร็จอ่ะเราไปดูถ้ำกัน เราไปเข้าถ้ำเผื่อจะเจอเผื่อจะเจอแม่ของคิงคองแม่ของคิงคองต้องตัวใหญ่มากๆเลยไป
ของปั๊ม
นี่ไง
ไม่แบบแบบลูก
โอ้ยทางเข้าถ้ำมันปิดนะลูก นี่นี่ทางนี้ เขาปิดแล้วว่าไม่ให้เข้าสงสัยข้างในจะอันตราย ถ้างั้นน่ะเราไปที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวแม่คิงคองออกมา <laughs> ไบร์ทรู้จักไหมสไปเดอร์แมนอะสไปเดอร์แมนอะเขาเรียกว่ามนุษย์แมงมุม มีใยแมงมุมออกจากมืออย่างนี้ แล้วก็ห้อยโหนอยู่บนตึกอยู่บนต้นไม้นู่นไงนู่นไงพ่อแบงค์เห็นแล้ว นี่ไงสไปเดอร์แมนห้อยหัวลงมาสงสัยว่าสไปเดอร์แมนจะอยากเล่นตุ๊กตา เราลองเล่นไหมเผื่อจะได้เอามาแบกกับสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอยากได้ตุ๊กตาหรือเปล่า โอ้พ่อแบงค์เจออีกตัวหนึ่งพ่อแบงค์เจออีกตัวหนึ่ง โอ้ตัวนี้กำลังจะ กำลังจะต่อสู้เลยนะเนี่ยโอ้ไบร์ททำท่าสไปเดอร์แมนเหรอทำมือปล่อยปล่อยใยอย่างนี้ลูกปล่อยใย ใช่ ท่าเดียวกับสไปเดอร์แมนเลยอ่ะ เฮ้ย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 โอ้โห แล้วก็มีตัวอะไรอีกที่ไบร์ทรู้จักอ่ะ ไบร์ทรู้จักเทเลทับบี้ปะ
เดี๋ยวพี่เลย
นี่เทเลทับบี้อันนี้ก็เป็นการ์ตูนตอนที่พ่อเด็กๆนะเทเลทับบี้เนี่ย รุ่นน้องไบร์ทอาจจะยังไม่รู้จักใช่ไหม ไบร์ทไม่เคยดูหรอกเรื่องเทเลทับบี้อ่ะมันมีสีเขียว สีแดงนี่สีแดง ใช่แล้วก็สีเหลืองสีเหลืองอยู่ตรงนู้น อ๋อหนูรักเหรอหนูรักเทเลทับบี้สีเหลืองหนูชอบสีอะไรที่สุด
เออชอบสี ม่วง
สีม่วงเราไปดูสีม่วงกัน นี่ไบร์ทชอบสีม่วง purple นี่ไบร์ทชอบตัวนี้ อันนี้การ์ตูนเรื่องอะไร โอ้โหอันนี้การ์ตูนเรื่องอะไรอ่ะพ่อแบงค์ไม่รู้จักอ่ะดูดูมือดิพ่อแบงค์ว่าเป็นโจรสลัดนะมือแบบเนี้ย เป็นมือตะขอเนี่ยพ่อแบงค์เหมือนเคยเห็นในหนังเรื่องโจรสลัดอ๋อใช่ใช่ใส่หมวกแบบเนี้ยเรื่องโจรสลัด ที่มันเป็นโจร เอ่ออยู่ในทะเลอ่ะเขาเรียกโจรสลัดโจรอันเนี้ยเขาชอบจับตัวเด็กๆที่อยู่ในทะเลไปดีกว่า
สี
โอเค มิกกี้เมาส์น่ารักมาก นี่มิกกี้เมาส์อันนี้เป็นตัวผู้ชายหรือตัวผู้หญิงเนี่ย
ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงจะมีโบ
อ๋อ ตัวผู้หญิงมีโบ เราไปหามิกกี้เมาส์ผู้ชายกัน
มีโดเรมอนด้วย
ว้าว มีโดเรมอนด้วย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่ไงโดเรมอนมอนมอนโดเรมี่มี่มี่ชิซุกะโนบิตะ
โดเรมอน
ใจแอน ไบร้องเพลงโดเรมอนสิ อังอังเอสกะจะกิตือ โดราเอมางือ
โดเรมอน
ไบลองล้วงกระเป๋าดูสิเผื่อจะเจอของวิเศษของโดเรมอนฟริง
ตา
ขอให้ไบร์ทกลายเป็น
โดเรมอน
กลายเป็นโดเรมอนปุ้ง ว้า
แครอทอยู่ข้างในไหม
แครอทอยู่ข้างในกระเป๋าเหรอหยิบแครอทให้กระต่ายกินหน่อยของโปรดของกระต่ายก็คือแครอทนี่เอง
ผักหลายชนิดเลย
แล้วก็ผักหลากหลายชนิดแครอทชอบกินทุกอย่างเลยใช่เฮ้ยพ่อแบงค์เจอใครไม่รู้กำลังวิ่งมา
แครอทเหรอ
โอ้โห น้องบิงมีของเล่นด้วยเหรออ๋อกระเป๋าของเจ้าหญิง สวยมาก
อันนี้หนูไม่ให้ใครนะ
กินสาหร่ายอร่อยไหม แบ่งกระต่ายกินได้ไหม อันนี้กระต่ายของปลอม เอาเป็นหุ่น ถ้าเป็นกระต่ายของจริงอาจจะชอบกินก็ได้นะสาหร่ายอ่ะเพราะสาหร่ายก็คือผักผลไม้อย่างหนึ่งแต่อันนี้เขาเอามาทอดแล้วก็ใส่น้ำตาลให้หวานๆที่นี่มีม้าสีขาวเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยไบร์ทไบร์ทพ่อแบงค์เจอแกะตัวเล็ก แกะน้อยน่ารักเต็มเลยมาดูเร็ว <laughs> มีแกะตัวเล็กตัวใหญ่บิงชอบตัวไหน โอ้โหเอาตัวนี้เหรอ
กลัวเด็ก
โอ้หนูชอบขี่แกะตัวเล็ก โอ้ย ไว้ขี่แกะตัวใหญ่อันนี้แกะแม่ ไว้ขี่แกะแม่ แกะพ่ออยู่นี่แกะพ่อ
แกลุงด้วย
พ่อแบงค์ถ่ายรูปหน่อย หนึ่งสองสาม เด็กๆเราไปดูช้างกันต่อไหม เอาอันนี้ให้พี่ไบร์ทถือไหมอันนี้ให้พี่ไบร์ทถือ อันไหนให้พี่ไบร์ทช่วยถือ อ่ะไป
อันนี้อันใหญ่
ไปเราไปดูช้างกัน พ่อแบงค์เห็นช้างอยู่ตรงโน้นน่ะ
อันนี้ได้แล้วเหรอ ลองเลย
เฮ้ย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  พ่อแบงค์เจอเจ้าหญิงนางฟ้า เด็กๆอยากเจอไหมไปเนี่ย เจ้าหญิงนางฟ้า โอ้ยสวยมากเลยอะ เจ้าหญิงนางฟ้ากับกับดอกไม้ อันนี้มาจากเรื่องอะไรเนี่ยบิงรู้ไหม
ตัวยักษ์มากเลย
โอ้พ่อแบงค์อะ เจ้าหญิงคนนี้สวยมากเลยตาโตมากๆเลยดูสิ ตาโต มีต้มหูด้วยนะต้มหูตาโตมีหัวใจตรงนี้ มาก <laughs> ใช่กระโปรงกระโปรงเป็นลายดอกไม้เห็นไหม
สวย ยาวมาก
ใช่ผมก็ยาวมาดูผมข้างหลังนี่ ผมยาวมากๆว้าว ถ่ายรูปกับเจ้าหญิงนางฟ้ากันไปมาถ่ายรูปกับเจ้าหญิงดอกไม้ หนึ่งสองสาม หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสามเฮ้ ไปดูช้าง โอ้ย เด็กๆเคยลอดใต้ท้องช้างหรือเปล่า อุ้ย ลอดใต้ท้องช้างแล้วจะมีโชคนะโบราณเขาบอก ลอดใต้ท้องช้างแล้วจะอายุยืนยาวแต่ว่าเด็กๆต้องระวังนะเดี๋ยวช้างเดินเหยียบเราเร็วเร็วเร็วลอดมาลอดมาลอดใต้ท้องช้างมาเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะแล้วพ่อแบงค์อ่ะก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยที่เรามาถ่ายคลิปในวันนี้ปั๊มปตท อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนี่ไงชื่อว่าปั๊มหงชวลิต ขอขอบคุณปั๊มปตทหงชวลิตด้วย
สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนให้บิงไบค์กินลูกอมเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเดี๋ยวบิงไบค์จะมาถ่ายใหม่
โอเค
สำหรับคลิปนี้แล้วก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องบิงไบค์ YouTube ด้วยค่ะบ๊ายบาย
จริงๆ